ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ พวกผมนะครับ TaiGn นะครับ วันนี้อยู่ใครครับผม
มิโจเลครับผม
ครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในเกม Minecraft กับ Minecraft Pixelmon Zero นั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ
เอ
ฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ก็กดติดตามไว้แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เข้าใจไหมครับมิก
เข้าใจแล้วครับกดแล้วครับ
โอเค วันนี้นะครับกลับมาอีก part หนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่เมซ่านะ ก็มาหาของให้มิกมันนะครับ มิกจะได้ตัวอะไรอ่ะ
เมทังครับผมผมไม่มี
พี่เห็นเองเล่นมาตั้งชาติกว่า สรุปแล้วคือมิกไม่มีนะครับ
ไม่มีพี่
คนแล้วคือมันหายากมากครับไอเมนแท้งเนี่ย มันไม่ใช่หายาก คือมันเจอมันจับยากอ่ะ ผมเคยแบบ
จับยากพี่มันระเบิดตัวตายอ่ะ
เสี ยบอลแบบ2กองอะไรเงี้ยครับ มันก็เกินไป
เอาจริงๆมันมีทริคในการจับนะพี่
ไอตัวนี้ดีคาโค
เรา ใช่เหรอ
ไม่ดีครับผม
ใช่เหรอผมมีใช้นี่มัน
32 บาทนะมิก <laughs> แล้วกัน
ทำ2,000
เฮ้ยน้องช้างวะเนี่ย
โอเคพี่
อันนี้น้องช้างครับผมทุกคน
นี่พี่ฟาร์มตังจากไอตัวอีกาตัวนี้ได้พี่
นี่ ไหนวะ ตัวไหนวะ
ด้านบนด้านบน
เวลเท่าไหร่วะ65เหรอ
50กว่าพี่มันเกิดง่ายมากที่ทะเลทรายกับเมซ่า
อ๋อตัวนี้นะครับ โอ้ยปลาไม่เอาดีกว่า ลงไปข้างล่างดีกว่า ฟาร์มตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ตั้ง50 บาทนะครับ นี่
รู้ไหมแฟนผมบอกว่าไอตัวนี้คือเป็ดไว้พี่
ใช่
เออ
ไอตัวนี้ก็งูสินะ นี่มันงูหางกระดิ่งนี่ งูตัวละ35 บาท
ผมมองว่าเป็นถั่วงอกไว้พี่
เอ้ยเดี๋ยวพี่ทิ้งขยะก่อน ตอนนี้คือแบบขยะแบบรกคลังผมมากนะครับทุกคน
ผมว่ามันเออพี่มันเกิดตอนไอ้นี่แบบมันเกิดใกล้เช้างั้นผมไปตกปลาเราดีกว่า
ได้
หาตังค์หาตังค์
ว่าเด
เผื่อได้ฝาทองไหมาให้พี่ใช้ด้วย
ี๋ยวพี่ก็ว่าจะไปตกปลาเหมือนกัน เพราะแบบผมตอนนี้ผมเริ่มจนละ เดี๋ยวนะ เราก็มี16,600 บาทถ้วนๆ แต่คือถ้าเราแบบได้ฝาเงินหรือฝาทอง
เอาไปซื้อ เทพไง
คือผมอยากเก็บตังค์ซื้อเทพไง เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีคนเอาเทพมาขายนะครับ ก็ต้องแบบฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ฟาร์มตังเงี้ย
อย่างโปเกมอนโปรพี่ลองซื้อเลยคนขายเยอะ
คือแบบว่าบางคนใช่ไหมมีเขาแบบเซิร์ฟนี้หาตังไงนะครับ เนี่ยครับทุกคนดูนะ คือแบบเวลาเราตีมอนนะครับ
drop เงินนะผม
คือตีมอนเนี่ยมันจะ drop เงินแล้วคือมัน drop ตามเลเวลเลยนะครับ
ใช่อนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการฟาร์มเงินนะอาจจะ drop จากเทรนเนอร์แล้วนะ กับเอามอนของที่ drop จากมอนมาขาย
ใช่ครับคือแบบว่าถ้าเรานะฮะ ถ้าเราจริงๆเราไม่ต้องไปทำฟาร์มก็ได้เรามาฟาร์มเวลผมว่าฟาร์มเวลเอ้ยฟาร์มตังเนี่ยได้ทั้งตังทั้งเวลมันดีกว่านะมันสนุกกว่าด้วยนะ อาจได้แบบเจอ
ใช่พี่
monster บางคนเขาแบบไปทำฟาร์มนะครับก็ได้ นะฮะแต่คือมันก็แบบต้อง
แต่มัน AFK นาน
มันช้าไงมันต้องลงทุนเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้แต่คือผมแนะนำว่า
เฮ้ยผมเจอลาฟาสอะ
มานี่ดีกว่า มาตีมอนเก็บตังเก็บเวลใช่ครับผม
มันฟาร์มได้ตลอดอะ
โอ้ยมืดพอดีเลย บ้านะทุกคน
เย้ย
เดี๋ยวนะ
ลุ้นขอให้ฝนตกพี่
ตอนมืดนี่ถ้าฝนตกมันจะมีตัวอะไรเกิดไหมเทพตัวหนึ่ง
อ่าฝนตกตอนกลางคืนถ้าเกิด Deep Ocean จะเป็นไคโอกาครับผม
คือที่เราแบบมาเล่นตอนคืนเนี่ยคือมันมีอย่างหนึ่งนะเอาจริงเลยอะ คือนะครับตอนคืนดีอย่างหนึ่งคือคนน้อยไม่พอก็คือเทพ <laughs> มัน
จะได้ไม่แย่งกันจับฮะ
ไม่คือเทพมันชอบเกิดตอนตีสองตีสามไว้เวลาประมาณเนี่ย
จริง
คือทุกครั้งมันชอบเกิดเวลาประมาณตอนกลางวันนะมันเกิดแบบมันเกิดยากผมก็ยังสงสัยนะเว้ยคือแบบตอนกลางวันคนมันเยอะแต่มันไม่เกิดเว้ย มันมาเกิดแบบโอ้โหตอนกลางคืนเนี่ยครับ บางทีเนี่ยผมเคยแบบมานั่งตีสี่ตีห้านะครับมานั่งฟาร์มเวลในเซิร์ฟแม่งเทพเกิดนะฮะแล้วคือมีคนอยู่ตอนนั้นประมาณ3คน
ใช่
อิ่มมาก
อิ่ม
แล้วคือ AFK มัน AFK ฟาร์มของอะไรผมไม่รู้ไว้ ก็คือมานั่งจับอะไรอะ
โลก VP มีเซอร์เนอัสเกิดด้วยนะพี่
ใช่เหรอครับ เกิ
ใช่เทพเกิดใน
นจริงไหมเนี่ย
PVP ใช่มันเกิดในกรงฟาร์ม
โอเค
Special Attack เลยอะ
น่าสนใจเดี๋ยวนะผมไปแวะเวียน VIP ก่อนวันนี้ยังไม่ได้ไปแวะเวียนเลยนะครับ โหแล้วว่าจะไปฟาร์มเวลสักหน่อยไอซีก็ไม่อยู่อีก ชิบหาย
หลับแล้วพี่
ไอซีแม่งหลับไปแล้วทุกคนก็เลยผมเหลือแต่ผมกับไอมิกนี่เนี่ยมีเทพไอ้มีบอสเกิดไหมครับไม่ใช่เทพ เทพเกิดฮาเลยนะฮาแตกนะ
ใช่
เฮ้ยตัวนี้ไหนนะเราดูซิว่าเรามีบอสเกิดหรือเปล่าไม่มีนะครับทำไมคนมัน <laughs> เจอบ่อยวะไม่ผมไม่มีดวงวันเนี้ย
นั่นแหละ เมื่อวานผมไม่มีดวง
ตีเดี๋ยวผมขอตีสัก5ตัวนะ สักตู้หนึ่ง นี่เก็บของไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ กาเบียดดีมากเลยอะมิก
อุ้ยพี่ฝนตกเหรอพี่ฝนตกเหรอพี่
ตรงไหนฝนตกไหนวะที่มิกเหรอ
ฝนตก
มิกอยู่ไหนอะตกปลาเหรอแป๊บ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 
ที่โลกโปเกมอนเลยพี่กดวาร์ปเลย
ocean
ตกปลาตกปลา
ocean ปะ ocean
Ocean พี่มันจะกลายเป็น Deep Ocean เลยตรงนั้นแหละ
ไหนวะ อ๋อตรงนี้เหรอสุดยอดนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาไอ้มิกหลุด
เออ
<laughs> มิก
<laughs> ไม่นะ
โอเคตอนนี้มิกหลุดออกจากเกม เดี๋ยวนะมันอยู่แถวนี้ไหมโอเคผมจะตกปลารอถ้าฝนตกมันจะมีตัวอะไรเกิดหรอมิกไอ้นี่ปะ
ไคโอก้าไคโอก้า
ถ้ามันเกิดอะนะ
ลาติออสใช่ลาติออสลาติอัสไม่แน่ใจว่าฝนตกมันเกิดหรอนะ
คือผมควรจะมานั่งอยู่ตรงนี้รอนะเวลากำลังดีอย่างเงี้ย
ใช่
วันนี้ไข่อู้คนไม่อยู่อย่างเยอะเลยครับตรงเนี้ยเดี๋ยวผมรอมิกเข้ามาก่อนนะครับ มาเดินสำรวจกันแถวนี้เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยว มีคอยคิงแฮะทุกคนเห็นในแมปปะ
คอยคิง คอยคิงทองเปล่า
เอ้ยถ้าเจอก็ยังดีนะ ผมว่ายังอยากได้ชินี่นะครับสักตัวหนึ่งคือตอนนี้ไม่มีดวงเลยอะให้ชินี่แบบตัวกากอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งเนาะแต่คือแบบไม่ค่อยได้ฟาร์มในโลกฟรีเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่เอาเวลาไปแบบไอ้นี่นะเดินตีม่อนไปเรื่อยนะครับมันก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ
หลอกเท่ หาจับม่อนก่อนไงพี่มีม่อนก่อนฟาร์มทีเดียวสบาย
เนี่ยตอนเนี้ย แกเบส ปั้นแล้วเนี่ยผมปั้นละ สวัสดีครับมาลีฟเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ไหนอะ
หาเดี๋ยวแป๊บนะไคโอก้าเหรอพี่
เออ
เดี๋ยวผมหาแป๊บนึง
เฮ้ยใครกล้าเกิด
ผมค้างอ่ะพี่ผมค้างอ่ะพี่
เออค้างเหมือน เอ้ยพี่อยู่ดีโบ
ผมก็อยู่ดี
ไหนวะ เฮ้ยตรงนี้คนหาเยอะมากนี่ปะวะ
อย่านะ
เฮ้ยทุกคนใครกล้าเอิด
เฮ้ย เฮ้ยผมหลุดอะ
มิ
อย่านะ
ชิบหายละทุกคน
ทำ
ใครกล้า
ไคโอก้า อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นหลุด
โอ้โหเกินไปอีกมะเนี่ยโอ้โหแต่ตรงนี้ไม่มีเลยว่ะ
ก็เกินก็เกิน
นี่ก็ดีเอ้ยใช่ป่าวะ ตรงนี้ไหมเนี่ยใช่ป่าวะชโมเดล
แป๊บนะผมเอาพวนในนั่นในวิชั่นผมมัน
มิกอยู่ไหนเนี่ยทำไมพี่ไม่เห็นมิกเลยวะ
ผมบินหาอยู่แถวทะเลพี่
ไหนใครได้ปะครับ ตอนนี้คือผมบินหาอยู่ พี่ไม่เห็นมิกเลยนะครับ
เฮ้ยพี่เราอยู่คนละที่ป่ะผมตกแถวเมซ่า
เอาเมซ่ามันมีที่ตกเลยเหรอ
มันมีโอเชียนพี่
ไอ้มิกแถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มีเลย มีคนเดียว
พี่ผมเจอผมเจอผมเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยผมไม่มีบอลพี่มาจับเลยพี่
ไอ้มิก
นี่พี่ดู
ไหนวะ
ด้านล่างด้านล่าง
แป๊บ เดี๋ยว ไหนวะมิกไหนวะมิก
ด้านล่างพี่ด้านล่าง
โอ้ข้างล่างปะวะ
ด้านล่างด้านล่าง
ไหนไม่เห็นมีเลยอะ
นี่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 
เอ้ยอุ้ยทุกคน ใช่ ไอ้เหี้ย
ปากบอลปากบอล
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอามาคู่กับผมเอามาคู่กับผมเลยพี่
ทุกคน เฮ้ย นานี้ มันอยู่ waiting อะไรเนี่ยมันติด 100% เนี่ยเฮ้ยอยู่ waiting ดิ เฮ้ยมึงจะหลุดตอนนี้นะ
เอ็มบอลกับปาร์คบอลนะพี่
เอาแล้ว ทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมือสั่นแล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวแค่
เสียดายผมไม่บีเอ็มบอลว่ะพี่ เสียดายผมไม่บีเอ็มบอลนะ
เจ็บ
พี่มาเอาบัวออกผมไปแปลงร่างเลยพี่
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยคือเมื่อกี้กำลังคุยกันอยู่เลยอ่ะ
พี่ผมโดนข้างบ้านด่าไม่ได้ตกใจเมื่อกี้โคตรดังเลยนะ
เมื่อกี้คือพี่ภาษาแล้วคือพี่แบบไปเจอเชี่ยโมเดลเว้ยแม่งคิดว่าใช่
พี่ พี่หลัง
เกิน
เมาบัวออบเมาบัวออบ นี่
แจกบ้านใครตัวไม่แจกหรอก สุดยอดเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวนะ เอมิกเอ็กทีไอไปตรงนั้นโอเชียนโนดิโอเชียนโนดินี่เอาหน่อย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 ได้ไปอวดคนได้
ใส่บัวออบ ไหน เอาดิพี่เอาเดสองคน
เฮ้ยมิกกี้บีเหรอ
มีผมซื้อเด็กมา100,000 สปาเลยว่ะ พี่ไทยเจอ เจอแถวเมซ่า พี่แปลงร่างเมกาโชว์เลย เมกาโชว์เลยพี่
สุดยอดเลยทุกคน เอ้ยพี่
ผม ผมลุกเลยพี่ตอนเนี้ย
มันตอนแปลงร่างไงวะ
อ่ะกดใส่บูออบยังพี่
อ๋อแล้วไปตรงไหนต่อ
แล้วกด B ครับผม
แล้วไปตรงที่เมกาเหรอพระ
ใช่แล้วกด G ครับผม
เนี่ยครับโอ้ย
พี่ต้องปาก่อนนะ
โอ้ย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 เดี๋ยวนะคือตอนเนี้ยผมคือแบบมือสั่นมากผมต้องเซตปุ่มก่อนนะครับทุกคนคือตอนนี้กำลัง แบบว่าช็อกอยู่นะครับ
พี่ผมเจอผมไม่ปีบอลน่ะแล้วแบบเกิดตอนที่ผมซื้อมาแล้วด้วยพี่คิดดูดิ
เฮ้ยดีนะคือพี่ไอ้กดมาจากไอ้นั่นเนี่ยคุ้มเชี่ยเลยว่ะ ใช้ไงมิกมันต้องไปตรงไหนก่อนต้องมีกำไรก่อนไหม
ใส่บูออกพี่มีกำไรยังพี่
ไม่มีไงพี่
ซื้อเลยพี่มี point เหลืออยู่นี่
เดี๋ยวโอเคงั้น เดี๋ยวผมก็ไปซื้อแล้วกันเดี๋ยวพาร์ทหน้ามาแป๊บแต่ตอนนี้คุ้มมากๆ แล้วมิกบินหาไงเจอคือเมื่อกี้เว้ยคือพี่บินหาแบบทั้งไอ้นั่นเลยพี่ก็ว่าแล้วแม่งไม่มีแน่เลยตรงนั้นอ่ะเพราะว่าแบบคนเยอะมาก
ผมตัวดาวเลย ผมตกปลาอยู่เมซ่าไงพี่ แล้วแบบ ตบไปตบมาฝนตกเออผมก็ตกไปใช่ไหม
เออ
อยู่ดีเกิดด้วยผมโคตรโลกเลยพี่แล้วแบบหลุดไปทีนึงดีไม่หาย
เอ้ยแล้วคือเอ็งเจอก่อนเหรอหรือว่าไงวะหรือว่าค่อยมาเจอทีหลัง
เจอทีหลังพี่แล้วผมมาเอาเนี่ย เอาดาบ moonstone นะพี่มากดดูอ่ะมันจะเป็น night vision แล้วก็เจอเว้ยพี่
เฮ้ยสุดยอดทุกคน
แม่งจมอยู่ใต้น้ำ
เอาไปอวดก่อนตัวเล็กเดี๋ยวค่อยไปสุ่มขนาดเอาแค่นี้คือคุ้มแล้วนะ ไปละเอาไปขายตัว200,000
ใช่ อุ้ยเขา300,000เขาก็ยอมจ่ายกันพี่เซิร์ฟเนี่ย
ใช่เหรอ
มันตัวมันโกงพี่
สุดยอดไปทุกคน
ต้องประมูลแล้ว
ตอนนี้ผมดีใจมากตั้งแต่เล่นมาคือไม่คิดว่าจะได้นะก็คือเป็นตัวที่แบบ สุดยอดไปเลย
เป็นตัวโกงพี่เป็นตัวโกงเลยอะเทพที่โกงมากควรมีอะ
เอาไปอวดครับทุกคนตอนนี้คนตามผมมากเฮ้ยรู้สึกหล่อมากนะครับโอ้โห
เดี๋ยวพี่ได้โปรคลิปแล้วพี่เอามาถ่ายคู่กันเลยดีกว่า
คือตอนแรกอ่ะแบบไม่มีอะไรทำคือคลิปนี้ว่าจะแบบอาจจะตั้งชื่อคลิปเป็นฟาร์มเวลธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> ไก่ตบหาฝาทองไว้พี่
เออ ไปตกหาต่อไหม
เพราะว่าผมเห็น ก็ดีพี่ไปไป ไปไป warp ocean เลยพี่
เราไปที่เดิมไหมจะได้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อะตรงที่มิกมา
ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวไปฟาร์มที่เดิมก็ได้เพราะว่าที่เก่าเนี่ยมันมีไอ้นี่ครับแล้วมันยังตกอยู่เลยอะ
พี่ตบด้านหลังเลยตรงนี้คนเดียวพี่
ตรงไหนดีวะข้างหลังนู่นปะ
ด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังก่อพี่
โอ้ตอนนี้คือ
คนน้อยดี
แม่งคิดถูกมากตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ตีเกือบตี 2พี่
โทษครับตอนนี้คือแบบเกือบตี 2ใช่เลยผมเวลาอย่างเงี้ยแม่งตลอดอะ
เดี๋ยวพี่ ได้มาพี่ต้องลงแข่งแล้วล่ะพวกเนี้
ไม่คือทฤษฎีเราแม่งคือทุกคนครับคือทฤษฎีผมแม่งอย่างถูกเอ้ยทฤษฎีเราเนี่ยถูกมากคือแบบ
ยมีโปเกมอนดูโอ
ไม่ใช่อะไรผมนะดึกๆบ่อยนะฮะแล้วก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่อีกตัวมานั่นเฮ้ยอีกตัวมานั่น
ไม่ใช่
เอา
ไอพี่โดนไปแล้วพี่อันเนี้ยพี่โดนแล้วเว้ย
ไอหุ่น ไอหุ่น
ไอหุ่นนี่คือแบบมันเกรียนมากทุกคน ใครแม่งมาสรรหาตั้งหุ่นไว้แล้วคือเมื่อกี้คือผมคิดว่าผมเจอเว้ยแล้วผมก็แม่งหุ่นแล้วเพราะว่า
ใครเอามาวาง
ปกติมันจะว่ายแบบดำน้ำอยู่ลึกๆใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
แต่ไอหุ่นบ้าเนี่ยครับทุกคนมันลอยตุ๊บหม่องอย่างเงี้ย <laughs>
เดี๋ยว
อย่างเกินเดี๋ยวนะบอสอะไรปะวะ
เฮ้ยฝนยังตกว่ะฝนยังตกอยู่ผมต้องกดไอ้นี่แล้วแหละ
มันคงไม่เกิดติดต่อกันปะวะไอเมก
ผมต้องกดเอ็มบอลแล้วอาจจะเกิดพี่ แบบชิวๆสุดพี่
ไม่พี่เมื่อกี้อย่างลกอ่ะโอ้ย ไปครับผมตกปลานะครับเวลาที่เหลือ แล้วก็มาเล่าความหลัง
ผมตัวสั่นไม่หยุดเลยนะพี่เจอ
แน่นอน ไม่คิดว่าจะได้คือขนาดผมเป็นแอดมินเนี่ย นะคือเวลาเทพเกิดนะทุกคนบอกอะไรให้คือ ผมก็ยังเรียกว่าไงบินหายังไม่เจอนะ คือเคยเอา ID แอดมินมาใช่ไหม
ลุ้นพี่ลุ้น ใช่
อันนี้ตัวอะไรของนายอ่ะมิ
อันนี้ไงเกนชินไคโอก้า
Ultimate เหรอ
เกนชินพี่เกนชิน
อ๋อเกนชิน ตอนแรกคิด Ultimate มันรูปร่างคล้ายกันนี่น่าจะเอ้ยอะไรนี่
ไม่มัน ultimate เป็นสีเหลือง
เฮ้ยมิกอีวุยว่ะ
ลอยๆฮะอีวุยเหรอพี่
อีวุยน้ำอ่ะ
จับดิพี่จับ
ใช่ป่าวะใช่ดิ ปอโปเลออนอ่ะใช่ไหม
ไหนไหนเดี๋ยวผมกดสองพี่แป๊บนะ
อุยน้ำ
ใช่ใช่ใช่พี่จับเลยจับเลย
อีวุยน้ำอีวุยน้ำจับดีกว่า นี่เอามาซะหน่อยนะ
ตัวสั่นไม่หยุดเลย
ใจเย็นน้องชายคือตอนนี้พี่ก็ตัวสั่นนะเพราะแบบแอร์มันหนาวมากฮะ จับยากจังวะ
โอเคพี่ พี่ตัดมุกผมวะ
เกิน
เฮ้ยนั่นไงกลายเป็นเคนชินแล้วไงพี่เนี่ย แน่ของพี่เป็นเคนชินแล้ว
เฮ้ยจับยากจริงวะ เดี๋ยวสงสัย ผมอุตส่าห์เนี่ยเอาไอ้นี่เลเวลบอลยัดจับยากขนาดนี้เลยห่างกันก็2 เท่านะครับ
โหถ้ามีไดบอลมันจะจับคูณสองนะ
ใช่แบบไม่มีไดบอลเนี่ยถ้าเป็นโปเกมอนอย่างเงี้ยถ้าน้ำใช่ปะ
ไดบอลนะผม
เวตติ้งอ่ะเรียบร้อยนะครับ
เมื่อกี้พี่เป็นร่างเกนชินนะรู้เปล่า
สวยงาม ใช่เหรอ
ใช่มันจะให้เกิดสู้ปุ๊บมันจะเปลี่ยนร่างให้เองเลย
อ๋อนี่ไง โอ้สุดยอดมันดีกว่าปะวะหรือว่าแค่เป็นสีหรือว่าไง
ใช่ ดีกว่าครับผมเพิ่ม status
สวยงามทุกคนนี่ก็ร่างเกนชินเหมือนกันสินะ คือเมื่อกี้ผมหัวร้อนที่สุดเลยคือตรงเนี้ย คือตูบินมาแล้วแม่ง
เจอ
<laughs> ยังหัวร้อนไหมโอเค
ก่อนอัดคลิปผมเห็นพี่หัวร้อนอยู่พี่
นะฮะ ใช่เดี๋ยววันนี้นะครับเอาไปไว้ประมาณเท่านี้นะครับก็ดีใจมากๆเลยที่เราจับเทพได้แล้ว <laughs> ตอนแรก
ได้ไคโอก้าคุ้มแล้วพี่
คุ้มจะจัดละ นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจากลาไปก่อนนะครับพบใหม่ใน part หน้านะครับเราจะมาจับตัวอะไรหรือว่าทำอะไรต่อนะครับรอคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจะทำให้นะครับโอเควันนี้จะลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน
คอมเมนต์
บาย